ใส่
เอา
อีกผู้หนึ่งไปบ้านอาจารย์โอครับ
แมววัดไปไหน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แม่วัดไปหาอาจารย์โอครับผม
มาสองคน
เอานางเส้นนางเส้นนาง
เชิญนั่ง
เส้นประทับ
สั่งก่อนก็ได้บ่
เอาตังเลย
เอาตังมา
ได้แบกโก้เนี่ย
ว่าถ้าโกรธได้เสียน้องพร้อมมันได้เดียวนี่ ว้ายบ่ธรรมดาเด้มันมีเสียใจเนาะ
ธรรมดา
<laughs>
นั่งหัวโต๊ะก็ได้ผู้หนึ่งเนาะลูกเนาะ
บ่พิเศษ บ่พิเศษมันบ่
สองสอง
ธรรมดาแต่ว่า
เจ้าเจ้า เจ้ากินหยังข้อยก็
พิเศษ
เจ้ากินหยังข้อยก็กินนั่นล่ะ
ไม่ธรรมดาเสียพัน
โอ้ยเสียงมันย้อน
นั่งอยู่อะไรได้ได้
มาเด้อครับพี่น้องครับ กินข้าวครับผม โอ้ย
บ่ย้อนเลยกินข้าวครับพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคนนั่งพี่ก็ได้นี่มันจังอันนั้น
นั่งนี่ก็ได้
มันต้องบ่ดัดเออ
<coughs> คือจั่งซี้เดะเดี๋ยวนี้ว่าสิมาคุยงานกับพี่เปา
คือว่า
อืม
จากกรุงเทพบ่
บ่ ก็คือว่าอั่น
ด้วย
ก็ ก็คือว่าจั่งซี้ อยู่บ้านเนาะ อืม ปู่ หลวงปู่ เพิ่นก็เป็นปู่เฒ่าปู่แก่แล้วล่ะ ซึ่งเพิ่นได้ อืม วาระ เพิ่นได้ละสังขารไปแล้ว
มรณภาพ
ก็ว่านี่ก็ว่าอยากสิชวน
ก็เป็นทางกลาง
อือ ก็ว่าอยากสิชวนพี่เปา
อืมบอกเป็นทางการเนาะ
อั่น สิไปนำบ่นะ หมู่ผมทางแก๊งปลาดุกกุยก็ว่าสิไปร่วม
เมื่อใดนี่
ในพิธี ยังบ่ ยังบ่รู้ครับ เดี๋ยวหามื้อว่าง เพราะว่า เอ่อ ร่างเพิ่นน่ะจะเอาไว้วัน
บ้านอยู่เพิ่นอยู่ไส
วัน อยู่ยโสธรครับ บ่ไกลจากนี้ เพิ่น เพิ่นจะเอาไว้ ประมาณว่าวัน วันที่เก้าเผา คือเราสามารถเลือกไปได้เลยว่าถ้าวันไหนเราว่าง
โอเค โอเค
ก็คือ
ว่ากัน
ทาง เอ่อ บ่าวคำหลวงก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่หลวงปู่เพิ่นน่ะ เอ่อ ได้ชุบเลี้ยงมา เลี้ยงชีวิตมาจนใหญ่พู้นล่ะ
อืมง่ายเราติดตอนนี้
อืม ก็ใหญ่แหน่จักหน่อย นี่ล่ะก็เลยมาปรึกษาอ้ายปรึกษาชายว่าจะไปนำบ่นะ
เออ ครับ ในปรึกษาไอ้ฟุกไปเด้
ปรึกษาผมแล้วเริ่มแรกว่าสิเอารถผมไป
เออ
แม่นครับ
ว่าไงบัดนี้
เอาไปเอามาบอกว่า
เอารถพี่เปาไป
เนี่ยเหมารถตู้บ่
เหมารถตู้พี่เปาไปดีกว่า
จะเหมารถตู้ไปครับผม
โอ้ย
พ่อเด้อจะมาปรึกษา
มันจั่งไปได้หลายคนว่าซั้น
สิบหาบ่เด้สิบหาที่นั่ง
อืม
ครับ เพราะว่า อั่น ทางปลาดุกกุยเพิ่นก็สิไปนำเนาะอืม
เพราะว่า อืม
ทาง
อืม
สิไปเบิด
น้องเงาะก็สิไป ก็สิไปร่วมในพิธีนำ
อืม
เพราะว่าไปเราก็บ่ได้ไปโดนนะ
อืม
เออ
ไปร่วมพิธีเสร็จแล้วเราก็กลับมากลับมา
กลับมาซ้อมต่อ
อ่า
ซ้อมต่อนะครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องแวะไป กิน เอ่อ สเต็กร้านของเอื้อย เอื้อยสาวเอื้อยแท้แท้อยู่ในยโสนำนะครับผม
งำ
ฟรี
กินฟรี
แม่นกินฟรี
กินฟรี
แม่น เอื้อยเลาก็
จะคนนะจะคน
ประมาณ สิบ
ไปมันไปตรงไปมือที่เพิ่นนัดซ้อมหกโมงแลงเลย
กว่าสิบเอ็ด แม่นครับ เราก็เดินทางเช้าแม่นครับผม
เราก็ไปแต่เช้า เราก็เสี่ยงสิได้ไปนำกันเบิดทุกคน
แม่นครับ คันสิไปก็
อืม
สิได้นัดโต๊ะ จองโต๊ะจองหยังไว้นะครับผม ทางพี่สาวเพิ่นก็พร้อม ที่จะต้อนรับเรานะครับผม
ตัวจีนแล้วบอก เอา จองโต๊ะเนาะ
เอ้อ
ตัวจีน
บ่แม่นโต๊ะจีน
ลาวนี่ละ
โต๊ะลาว
เอาบ่ มันเอียงกัน
ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาทก็เล่นกันไป
ครับผม
นี่ล่ะก็นี่ล่ะครับพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนนะครับผมทางนี่ล่ะพี่อั่งเปาคันอยากผู้ใดอยากไปร่วมในพิธี
เอ
ก็สามารถไปได้
บ่ปากจริง
นะครับผม หลวงปู่นี่เพิ่นมีมีคนที่แบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาหลายเป็นเป็นวัดที่โด่งดังนะครับผมโด่งดังในโลก social ถ้าผู้ใดอยากอ่าผู้ใดหลายคนก็อยากอ่าน่าจะรู้ชื่อแล้วล่ะหลวงปู่ศรีนะครับผม
ยังอยู่ครับ อาบแต่เมื่อคืน
ผีทางเฮือน
อันใดก่อน
แต่ว่ารังสิมัน
เอา เฮ้ยหรอ
อันใดก่อน
หลวงปู่ศรี
บ่พี่เปาถามว่าอาบน้ำแล้วบ่
ยังครับผม
กำลังสิมัน
อืมรังสิมันนี่บ่ต้องสืบ
ครับผมอาบยามใดก็ได้ครับผมคือผมเป็นคนง่ายๆอยู่แล้วครับผม
เขาเอิ้นว่าประหยัดน้ำช่วย
ประหยัดน้ำช่วยทางบอสนำ
บอส แม่น
หมู่ผมมีสโลแกนแบบนี้ครับ
ไม่คำว่าประหยัดกับคำว่าซกมกมันเป็นเส้นบางๆกั้นอยู่นะ
ซกมกนี่แหละครับมันเป็นเส้นบางๆกันอยู่
ฉันสิเปลี่ยนสังกัดให้พวกเธอเด้อไปอยู่กับเพชรบึงกุย
<laughs> แม่นบ่ครับผม
ไปอยู่กับอีปุกเลยเพชรบึงกุย
โอ้
สูบมาแน่
ไปอยู่เพชรบึงกุยจ้า
ทางนะครับผมอ่าทางทีมงานอันนี้
กินได้เลยได้ในตำบักหุ่งเนี่ย
เอาเลยครับผมสงสัยสิกินได้แค่น้ำครับผมเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพราะว่าผมนอนพักผ่อนบ่เพียงพอนะครับ
ชิ้นหาง
มีสดเนี่ยกินบ่เบิดเลยนะ
มันแดงโพดอันใส่อ้ายบ่ค่อยดีอันกลับไปนี่เราสิไปไลฟ์สดบ่ครับ
ไอ้สิใส่ดี
ได้อยู่ช่วงจากแรงแรง
จั่งแลงเนาะ
จากสี่โมงซะ
อ่าประมาณสี่โมง
ยามนี่มันฮ้อนเอ้า
อันนี้สิไปแวะบ้านอาจารย์โอซะก่อนอาจารย์โอว่าตึกแหว่าซั้น
เพิ่นว่าเพิ่นว่าตึกแห
เอาจะว่าตัว
ตึกแห
ไกลบ่
บ่ไกลก็อยู่บ้านแพงหั้นล่ะอ่าก็
ไปน้ำแน่ไปไปน้ำแน่ไปน้ำกันเบิดนี่ล่ะ
ไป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 เออไปได้คลิปเนี่ยจะ
มามามาครับผม
ไป
คลิป
ครับพอดีล่ะผมก็สิว่าสิไปอาบน้ำในสระเพิ่นเลยโอ้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ถ่ายคลิปน้ำ ไปน้ำไปไปเซิร์ฟให้อาจารย์โอ
เต็มถ้วยหม้อคอกอันนี้สั่งพิเศษบ่หรือหยังนี่
ใกล้ๆนี่บ้านเพิ่นอยู่แถวนี้ล่ะ
มาอาจารย์โอ
บ้านจารย์โอบ้านจารย์โอ
เลยเลยไปนี่ไปไปบ่หรืออยู่อยู่ทางนี้
รถ
บ่อยู่อยู่เส้นนี้แมันบ่
มันส่งโลให้แล้วแม่นบ่
แต่เปิดโลกเบิ่งกันนะ
ครับ
พอดีล่ะสิไปถ่ายคลิปน้ำเพิ่นแล้วก็สิไปเลี้ยงไปเซิร์ฟให้เพิ่นนำ
เอาแม็กบ่
ไปเซอร์ไพรส์อาจารย์โอ
อย่าไปบอกว่าเขาไปเด้อ
ผู้ใส่แม็ก
ครับครับผม
ผู้ใส่แม็ก
อะไรนะ
บ่คันสมมุติว่าทางเขามันน่ะ
ผู้ใส่แม็ก
อิหยัง
ฮะ
เอารถเข้าไปคันเดียวได้
อิหยังเกาะ
ผู้บ่เปิดแมส
หมายถึงว่าฝากรถเพิ่นไว้ก็ได้
เปิดแล้วแมสอิหยังเดี๋ยวนี้
อ๋อ มันสิไปมันสิได้ไปทางพุ่น
แมสแมส
แมส
นะ
อันส่งมุกมาเนี่ยมุกห้ามุกสิบก็ส่งให้กันเด้ <laughs> มันไปกันบ่ได้เดะนี่
เอาใส่เบิ่ง location ดู
เดี๋ยวกำลังโทรเคลียร์กับเงาะ
เนี่ย
ก็ลงตาล
เจ้าสั่งพิเศษบ่
บ่ใส่แมส
ใช่แมสอิหยังวะ
เอาโล่ดิ
โอ้ยหมดบนตายจักบาทเนี่ย
มุกห้าบาทสิบบาท ตะเกียบอีปี
ใส่
กูตะเกียบ
ฝากแหน่อันหนึ่งกด
ไปเอาไปเอายังไง
ตะเกียบ
เออเพิ่นบ่แพงจักเม็ด
พอไปซื้อมันถือ
แม่น
อัน หัวหน่อยทุกมือก็ติดต่อยากยาก
คันห้าบาทสิบบาทก็จะสะเลนหลายเถาะ กูสิค้าน กูสิค้านหัว
ใช้สุขภาพจิต
อันมีร้านประจำเด้อเดี๋ยวนี้ว่าสิไปกินร้านประจำแต่ที่แรก
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับคลิปดาวบอกกันไปครับ มีแนวมาฝากอยู่ดิ
โอ้ เป็นหยังโอ้โอ้
อันนั้นเขาจะค่อยบอกกันหลังไม่
<laughs> โอเคโอเค
หลังไม่หลังไม่
หลังไมค์
หลังไม่หลังไม่
หลังแปดนาที
ครบแปดนาทีแล้วบ่
ยัง
บ่
แล้วกลับโฆษณาบ่ได้อยู่
อีกยี่สิบ
ให้พี่น้องคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครั
ผ่าน
บ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ยอด
จะมีบ่ ต้องลาด
ขอบคุณพี่เปาที่เลี้ยงนะครับวันนี้
ไว้ค่ะแต่ว่าเกิดแม่เดือนเลย
ลาดของเขา
ร้านอาหารอีสานตามฤดูเอ้ยบ่แม่นตัวนี้
ตามฤดูกาล
แต่บ่ดอก
ร้านอัน
เดี๋ยวถือดราม่าอีกว่าไปขอเขากิน
ใหญ่อีกแล้วเนาะ
ง่ายอีกละ
บ๊ายบายพี่น้อง
ครับผม